ต้มยำขาหมูนะคะ เราใส่น้ำไม่เยอะค่ะ มีอะไรเราก็ใส่ลงไป ใส่ กระเพราด้วยผักชีใบเลื่อยด้วย เราเน้นกินสมุนไพรค่ะ มีผักอะไรที่เรา อยากใส่เราก็ใส่ไป โอ้ย พริกทงพริกทอดนี่ใส่ลงไป เยอะเอออันพริกอันนี้ไม่ไม่เผ็ดนะพริก เม็ดใหญ่ ทอดแล้วมันหอม เราก็ใส่น้ำพริกเผาน้ำน้ำพริกเผาไปด้วย มะขามมะเขือเทศหัวหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไป แต่ชอบชอบพริกทอดนะเนี่ยพริกอันนี้ไม่ไม่เผ็ดนะแต่จะจะหอม เหมือนจะเผ็ดนิดๆ ขาหมูอันนี้มีมีแต่เนื้อเราจะซื้อแบบ มีแต่เนื้ออันที่เขาเลาะกระดูกออกไปแล้วอะค่ะ นะคะ อ่ะต้มต่อไปสักหน่อย ได้เวลาตักเสิร์ฟแล้ว ทำชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก เน้นกินโปรตีนกินสมุนไพร แล้วก็ เน้นเน้นเนื้อเนื้อ อ้าว ทีนี้ ใครจะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็จัดเลย อ๋อ อืม โล่งคอเราใส่สมุนไพรเยอะ อืม อร่อยมากๆ Thank you so much ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม